Clock it แปลว่าอะไร ดูดิ เฮ้ยเจ๋งว่าอะไรอย่างเงี้ย เลิศปังมากเลย เป็นการพูดแบบไม่เป็นทางการหรือเป็นสแลงค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ จะได้เห็นภาพว่า clock it ใช้ยังไง เฮ้ยชุดนั้นมันสุดยอดเลยอะดูเด้ That outfit is amazing. Outfit แปลว่าเสื้อผ้าชุดได้นะคะ Is amazing คือมหัศจรรย์เลิศมากเลย Clock it ดูเด้ เช็คดูดิอะไรอย่างเงี้ย ลองแปลประโยคนี้กันดูค่ะ Clock it, she just nailed that performance. Clock it ตรงนี้แบบดูดิ เธออะเพิ่งจะโชว์ได้แบบปังมากเลิศมากอะเนี่ยค่ะ การใช้ clock it สมมุติว่าจะชมว่าเฮ้ยรองเท้าคู่นั้นมันเลิศแต่มันสวยอะ Clock it ดูดิ
Those
shoes are fire. อี fire ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าไฟไหม้นะคะ ก็จะแปลว่าหุยรองเท้านั้นมันสวยเลิศอะ Clock it ก็จะใช้เวลาที่เราประทับใจบางอย่างได้ด้วยนะคะ เช่น คนนั้นเขาแบบมีท่าเต้นท่า move ที่มันดีอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่า แกแกเห็นท่าเต้นคนนั้นไหมอะ Did you see that move? Clock it เห็นท่าเต้นคนนั้นไหมอะเลิศว่าดูดิ ใช้ในการพูดถึงสิ่งที่น่าจดจำก็ได้ค่ะ เช่นแบบเราไปกินกาแฟแล้วหุ้ยร้านนี้มันดีอะบอกเพื่อนว่าจำไว้เลยนะร้านนี้ดี Clock it, this spot has the best coffee in town. Clock it ในบริบทนี้จะแปลว่าจำไว้เลยนะ ที่นี่มีร้านกาแฟที่ดีที่สุดในเมืองเลยอะ Clock it, this spot has the best coffee in town. ใช้ในการชื่นชมการแต่งตัวก็ได้นะคะ เช่น Clock her dress, it's so chic. ดูชุดเธอเด้โคตรเก๋อะ Chic ตรงนี้ก็จะแปลว่าเก๋ค่ะ It's so chic เก๋มากอะอีกหนึ่งวิธีใช้นะคะ ถ้าเราอยากจะอวดความสำเร็จของเราก็ได้ค่ะ Clock it, I just nailed that project. ดูดิ ฉันเพิ่งทำโปรเจกต์นั้นสำเร็จไปแก Nailed ในที่นี้เนี่ยจะไม่ได้แปลว่าเล็บหรือตะปูอะไรนะคะ จะแปลว่าทำอะไรบางอย่างได้ ส่วน clock it ในความหมายทั่ว ๆ ไปที่ใช้เนี่ยก็คือการจับเวลาก็ได้ค่ะ Clock it and see how fast you can run 100 meters. Clock it จับเวลาดูดิ แล้วดูว่าคุณอะวิ่งได้เร็วแค่ไหนใน100เมตรอะ How fast you can run. Clock it ก็จะแปลว่าสังเกตเห็นได้ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น I clock it the moment he walked in. I clock it the moment he walked in. เห็นไหมคะ clock it ตรงนี้ก็คือแบบฉันเห็นน่ะ อาจจะใช้ในเรื่องของการพูดถึงการทำสถิติอะไรบางอย่างก็ได้ค่ะ She clocked it at under 10 seconds. เธอทำเวลาได้ต่ำกว่า 10 วินาทีอ่ะหุยเก่งมาก She clocked it at under 10 seconds. Second ตรงนี้แปลว่าวินาทีนะคะ Clock it ก็มีความหมายหลากหลายที่บอกไปนะคะ แต่ว่าที่น้องเขาถามมาในไลฟ์เนี่ยน่าจะเป็นการพูดเวลาถูกใจอะไรบางอย่างก็คือแบบ เฮ้ยดูเด้เฮ้ยมันเลิศให้มันปังอะไรอย่างเงี้ย Clock it ลองแต่งประโยคนี้เอาไว้ในคอมเมนต์นะคะ จะได้ทบทวนนะคะ ชุดนั้นน่ะมันเลิศ แล้วก็จบด้วยคำว่า clock it เวลาไปเจอฝรั่งเขาใช้คำนี้เราจะได้เข้าใจว่าอ๋อทำไมเขาถึงใช้คำว่า clock it เพราะมันแปลตรงตัวไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะแปลว่านาฬิกามันอะไรเงี้ย clock it ไม่ได้นะคะ วันนี้เราน่าจะเข้าใจมากขึ้นแล้วเนาะ อย่าลืมกดติดตามครูหนุนนะคะ แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ สนใจคอร์สภาษาอังกฤษครูหนุนมีคอร์สนะคะ สามารถทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ Bye clock it.